เสียงปรบมือต้อนรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ปล่อยเลยปล่อยเลย ปล่อยเลย ปล่อยติดลิขสิทธิ์แบ่งรายได้ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไร
แว่นตา ดำๆก็รถมอสามเจ้าก็สอ
ฟังเพลงนี้ทีไรแล้วขนลุก
ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ
ใช่
กับน้องที่ยัง
มันรู้สึกยังไงไม่รู้
คือตามฝันก็หวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจะทำเก็บวุฒิม.3ยามน้ำสิ่งใจที่มี บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้สักสุนเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงนางในวง หอบเอาความฝัน จมอยู่หลัง เมื่อฟ้า บันดาลเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง ดีใจ อมยืนงงเพราะว่า ต้องเข้า หมอลำ หัวหน้าเพิ่นหาอีลาพอลำน้องได้บ่ ไปเพราะใจคุณพ่อแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บอกคิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆเรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำว่าลำเทื่อมี FC นำเขา FC น้องอุ๋งอิ๋งส่งเสียงดังๆนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณพ่อแม่ FC และหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะแม่ สุขสันต์วันปีใหม่ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะแม่ ลองได้ซอยกันลองเด้อจ้า หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลัง เหมือนฟ้าบันดาล ฝากฝังเอารถมา ส่ง ให้ได้พบ กับพ่อผู้มาตั้งเขา เพิ่นดีใจ ต้องยืนงงเพราะว่าเอา น้ำเอา ลำของหลาย หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ ก็ไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งครับเดียวตั้งใจ บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี FC นำเขา ขอบคุณค่ะ กราบลุงตังลุงป้า ซอยเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาลัง หาน เสียงปรบมือสวยๆนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะด้วยขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะ ฝากเป็นลูกห่วมบ้านได้เด้อค่ะเด้อ
ตาพ่อคือเหลียวไปเห็นเนาะลูกเนาะ
จ๋า
เอาตอนนี้เรามาเซลฟี่กันนะครับผมตอนนี้ เอาล่ะเดี๋ยวเตรียมตัวโบกไม้โบกมือด้านหลังนะ เตรียมตัวเลย
ขออนุญาต
ดีเจครับผม
น้องอุ๋งอิ๋งหน่อยนะฮะ
น้อง
อุ๋งอิ๋งแป๊บนึงนะพี่ได้ขออนุญาตเซลฟี่หน่อยเพราะว่าวันนี้แฟนๆอยากจะเซลฟี่กับทุกๆคน
มา
ถูกต้อง
เลย นะครับผมแล้วก็อยากเซลฟี่กับน้องอุ๋งอิ๋งด้วยเราจะได้มีภาพไปพร้อมๆกันน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ
เอาด้านหน้าก่อนนะ นะ
นะครับผมมาตรงนี้น้องอุ๋งอิ๋งหันหน้ามาตรงนี้นะครับกับผู้บริหารของเรากันด้วย
นี่นี่มามาหันหน้า
โอเค
นะครับผม
มองกล้องนะครับผมเตรียมชูไม้ชูมือ
มาเลยมาเลยอ่ะ อุ๋งอิ๋งครับผมได้ไหมลูกได้ไหมลูกได้ไหมลูกได้ไหมได้ไหมคะ โอเคนะครับ ด้านหลังยกไม้ยกมือพร้อมๆกันนะครับ
ด้านหลังสูงสูงโอเคครับ
โอ้เห็นหมดเลยเห็นหมดเลย่
หนึ ง สอง สามเฮ้
อ่ะขอกดไลค์หน่อยกดไล
กดไล
ค์
ค์กดไลค์
อันดับหนึ่งลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก
เโอเคครับผม
mini heart หน่อย mini heart หน่อย
เอาให้ครบเอาให้ครบ
เกาหลีเกาใจเกาหลีเกาใจเห็นไหม
เอาให้ค
อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งงงกันอีกเข้าใจแบบนี้
งงเหรอลูก ศิลปินยิ้มหวานโอเค ไปขอบคุณครั
ขอบคุณนะอุ๋งอิ๋งนะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณมาก
บ พบกับโชว์อุ๋งอิ๋งต่อเล
อ่ะส่งเวทีต่อให้น้องอุ๋งอิ๋งต่อเนื่องแล้วกันนะครับไปเลย
ย
ตื่นแล้ว
อุ๋งอิ๋งกำลังงง
เป็นว่าหมอลำก็มาตื่นนะคะ ตื่นแล้วนะคะ เห็นบ่พ่อแม่ FC มาหากับมีแห้งแล้วค่ะ มวนกันต่อกันแล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอาไปเฮ็ดคลิปเดี๋ยวผมก็เอานั่นก็สิเฮ็ดคลิป
บางเทื่อมันบ่ทัน
แม่นแต่ว่ามันสิบ่ตัดมันสิพ่อเนี่ยเพราะว่าผมก็อยากเฮ็ดคลิปสั้นนะเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปยาวดอก
มึงดูแลผ้าม่านน้ำตาไหลผ่านนิ่งสองพวงแก้วสาสายตามองแง แนมแนมแล้วก็บ่เห็นพี่ อยู่ใส่เด้นอ คือบ่มาพอกันหน้าเวทีน้องหาแห่งใจ อยากเห็นหน้าพี่หอดอีหลี อายไปอยู่ใส
ก็สามตัวมา
ก่อนนะคะน้ำกันได้รอบนี้ได้ค่ะแม่จ๋า
บ่ได้ถ่ายโดนคือกันไปถ่ายอย่างอื่นเดี๋ยวนี้ไปถ่าย บ่ได้ไปถ่ายไผหรอกถ่ายเจ้าของแล้วล่ะ
ว่า
อยู่
ไป
ลงนะจ๊ะ
อยู่ไร่อยู่นาบ่กลับบ้าน
อ๋อ
กลับบ้านเฮ็ดเรือน
ขอบคุณค่ะ
ไปเกี่ยวข้าวถ่ายหยังถ่าย
แหม
ข้าวถ่ายเออ
เนี่ย บรรยากาศบ้านๆ
หาหนูอะไรหนูนั่นน่ะถ่ายเอา
จากสองสายตาจะแทนทานอร่อยพอไปเห็นหน้าจอยนางเอกน้อยสิฟังละน้อ ผู้ใครนั่งทางคือทางมาไอ้สุยิ่งรอจนน้ำตาไหลคลอวันนี้นอรออายบ่เห็นกระสายกระเซ็นใจเป็นวิวรณ์วิวรณ์หัวใจออกหอนคือคนทานไปร้อน สำนักเอกน้อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาบนวันนี้นอนออกมาใจล้นก็พอแต่คนเคยให้ แรงใจ ลำบ่ได้เอามือถือไว้ใจน้องจนสั่นลำบ่ได้เอามือถือไว้ใจน้องจนสั่นฝากจนเงิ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 นลำแต่มันจะยังมันพิงไอ้บ่ทิ้งใจต่อมา วาสนาเฮาน้องน้องก็เซลนักเอกน้อยน้องยังด้อยกว่าเขาอยู่พี่เสียก็พอสมีมาก็พอสมีก็เลยลงหากนาง ขอบคุณค่ะ แต่พอไปยังสาพลาของเฮามันดอยอายแล้วไปลอยลอยยิ้มนางลอยให้คอยหำหอน บอกคือตอนละ อายจังมากอายจังสอนนางอีกใหญ่เจ้าติดออตอนเอาตอนเอาตอนออตอนน้ำเขา ยังไงจ้า ตั้งแต่เช้าลำพื้นมาบ้านก็ยังมีงานให้หน้ารออยู่อยู่แห้งไว้บ่นอนคือมาทอน้ำตาไหลคู่บ่ลำบ่แลบ่สู้น้องคอยละน้องคอยหาอยู่ให้ขึ้นมาอยู่ ให้อยากให้ นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายก็บอกว่าไว้แน่ละลืมง่ายฝ่าบ่พาตัวเป็ดสีสะเกตบ้านนอกมาหาบ่ไหลลางแม่นหักชายตายเป็นพี่น้องยาสิทาอะไรมาน้องกสิก่อนเพียงเป็นคนน้องบ่ได้อายมาเด้อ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 น้องอายมาฟังน้องแม่นอ้อลำอยากที่ดำกับนางเอกหน่อยส่งเสียงลอยก็ลอยไปหาอายเอ้ยคนของใจให้คืนคง ให้คืนคง ขอบคุณรางวัลน้ำใจดาราเวทีน้ำเด้อจ้าเด้ออยู่ดีมีแห้งทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะเรื่องขอบพระคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไปกันต่อแล้วกันจ้า
จ้าแม่ <laughs> ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อ มื้อนี้พ่อแม่ FC บ่ได้เฮ็ดงานกันบ่จ๊ะ
เอา
ว่างหนึ่งวันใช่ไหม
เฮ็ดกันลากก็ลูกเอ้ย
โอ้ มีแต่ผู้งามๆเนาะแม่เนาะ
น่าจะมีงานมาหา
หน้าขาวเปิ้นเปิ้นอยู่ <laughs> ขอบคุณค่ะแม่ โอ้ยย่องว่างามเป็นสีถือรางวัลที่หนึ่งเลยเด้อแม่เด้อ
เลขออกหยังล่ะลูก
ขอบคุณค่ะ อย่าลืมนะคะอีหลามาทัวร์กทม15มื้อจ้ะ
15 15
มาทัวร์มาหาพ่อพ่อแม่ FC
เออ 15 15 เด้อบาดนี้
กทมทุกคนนะคะเด้ออย่าลืมไปให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะอีหลาก็ขอฝากงานขึ้นบ้านใหม่วันที่ 31 ธันวาวันที่ 1 มกราเนาะค่ะเนาะวันที่ 31 คอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันที่ 1ยังก็จ้ะ อ๋อได้ค่ะพ่อเดี๋ยวพ่อยืนเลยนะจ๊ะไม่ต้องนั่งนะจ๊ะ
จิบน้ำสักแป๊บนึง
ได้ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ขอบคุณค่ะ เป็นยังไงจังเต้นที่เขาเลย
เต้นลูกเต้นลูกเต้นเต้นเต้น
เป็นสาวยุคใหม่หัวใจมักเสียงดนตรีเห็นกันหน้าเวทีแล้วมันอ่อนบ่ได้มักเดาหน้าให้คุณมันใจคือไล่สไตล์ของนางฟ้า จีบได้ไม่ผิดชีวิตสีเจอจ้าโอ้ไปนางฟ้าในหมดเวลาทำงานมีโปรโมชั่นแค่ตอนที่อยู่นานวันไม่กลับเมื่อบ้าน ยังไงจะมีเจ้าของยังไงจ้า ถ้าดองดองยาวอยู่หน้าเวทีพอถึงไฟแสงสีดูดีมีออร่ามันหน้ามันโหนกต้องให้สมชายานางฟ้าหน้าผู้คนเรียกขานกันมาขยับเข้ามา น้องฟ้าสิพายาว อ้าวอันนี้ฟังเสียงยังฟังเสียงยาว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 พวกเบา มาหามาบนน้ำกันสั่งสีสันในงานในงานใจกันวันนี้นะเวทียังหานักว่าสิพาเจอแน่นอนพี่น้องเอ้ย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 เด้อใช่เด้อใช่เด้อใช่เด้อ แม่ดูเขาแม่ เฮ้
ปล่อย
โยกไปน้ำแม่ได้รอบนี้กันแล้วกันเด้อพ่อเด้อ
ฟังเพลงแม่ครับเดี๋ยวผมแก้หลังบ้าน ฟังเลยครับ
ขอบคุณค่ะพ่อ อีกรอบนะคะ เอาดองดองยาวอยู่หน้าเวทีพอถึงไฟแสงสีดูดีมีออร่ามันหน้ามันโหนกต้องให้สมชายานางฟ้าหน้าผู้คนเรียกขานกันมาขยับเข้ามา นางฟ้าสิพายาว อ้าวอันนี้ฟังเสียงยังฟังเสียงยาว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 พวกเบาเนี่ยมาหามาวนกันสั่งสีสันในงานในงานใจกันวันนี้นะเวทียังหานักว่าสิพาเจอแน่นอนพี่น้องเอ้ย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 เด้อใช่เด้อใช่เด้อใช่เด้อ เอาดอกดอกยาวอยู่หน้าเวทีพอถึงไฟแสงสีดูดีมีออร่ามันหน้ามัน คงต้องสมชายา นางฟ้าหน้าฮ้านผู้เรียกขานกันมา ขยับเข้ามา นางฟ้าสิพา ขอบคุณค่ะ เสียงมือสวยๆค่ะ
เย้ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงโอ้โหกำลังใจแน่นจริงๆอุ๋งอิ๋ง
โอ้ ขอบคุณขอบคุณแดนเซอร์ด้วยครับขอบคุณด้วยนะครับ
จ๋า
สุดท้ายนี้
อ่ะ
อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆครับข้างเหลือเกินนี่รางวัลรางวัล
แล้วระวังก่อนระวังก่อนระวังก่อน
ขอบคุณค่ะแม่ ขอบคุณหลายๆนะ
งามเนาะแม่เนาะ เออ
กว่าจะได้คิวเธอมายากจริงๆแต่ว่าน่ารักสุดๆน้องอิง
ใช่ใช่
อยากจะบอกอะไรกับทุกๆท่านอยากจะขอบคุณอ่ะเต็มที่
ลากะขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนเลยค่ะเด้อที่สนับสนุนอีหลามาในระยะเวลาเกือบสิ2 ปีเนาะค่ะพ่อพ่อแม่ FC ก็คอยสนับสนุนแล้วก็เอ็นดูอีหลามาตลอดบ่ว่าหลาสิเฮ็ดอีหยัง สิเฮ็ดอีหยังสิทำอีหยังแบบ หนูอยากทำอะไรหนูทำได้เลยลูกพ่อกับแม่สนับสนุนหนูทุกอย่าง
นี่
คือ <laughs> หนูก็ดีใจค่ะดีใจดีมีพ่อพ่อแม่ FC คอยให้กำลังใจหนูตลอด เพราะว่าหนูสิพ้ออิหยังเนาะค่ะเนาะไม่ว่าจะเจอดราม่าอะไรก็ หนูก็สิบ่หวั่นแล้วเพราะว่าหนูมีกำลังใจคือพ่อพ่อแม่ FC ด้านหน้าเวทีที่คอยให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนหนูทุกอย่าง
นี่เป็นกำลังใจให้ปรบมือได้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
เสียงมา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  ให้กำลังใจน้องนะครับน่ารักมาก
พักผ่อนพักผ่อนนะอุ๋งอิ๋งนะนี่โอ้โหรางวัลรับ้รางวัลรับรางวัลด้วย
โอ ด้านข้างก็มีลูกด้านข้างก็มีนะ
อ่ะเชิญ เชิญเลยเชิญเลย
ด้านข้างก็มีนะครับ
อันนี้หนูต้องแบ่งไหม
เชิญ เอาแบ่งสิฮะ
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแบงค์แบงค์แล้วแบงค์ไม่ตกลงกับน้องเหรอ
ก็เขาถามอย่างนี้แบ่งสิ
แบงค์
ยังไม่มีกติกานี้ไม่มีใช่ไหม
แบ่ง
อุ๋งอิงอุ๋งอิงเปิดมาขนาดนี้ลูก
รางวัลรางวัลน้องน่ารักน้องน่ารักนะ
น่ารักมากแล้วก็คิวแน่นมากนะครับ
ครับผมอ่ะ
โอ้โห
ดีเจขวัญ
ครับผม
ระหว่างนี้ให้น้องเขารับรางวัลต่างๆนานา
จ้า
ด้านบนเวทีตอนนี้ได้เวลาแล้ว
ครับผม ได้เวลากันอีกแล้ว
ทุกท่านจ๋าทุกท่านจ๋าทุกท่านจ๋า
ครับ ไปแล้วเนาะปรบมือกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยครับ
เนี่ย อ่ะ
น่ารักมาก
ขอบอกหน่อยช่วงเวลาต่อจากนี้นะครับนี่เลยครับยาหอมเทพ
ครับ
ครับ
จิตตราห้ามา
คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
อมเมื่อไหร่ก็ชื่นใจ ชื่นใจ